สวัสดีครับ สุ่มเสี่ยงคริปโตเหรียญQubic นะครับ ขอมอบเพลงนี้สำหรับสายเสี่ยงทุกคนนะครับ เราจะรวยไปด้วยกัน สุ่มเสี่ยงคริปโต เหรียญQubic by สุ่มเสี่ยงคริปโต
สุ่มเสี่ยงคริปโตเหรียญคิวบิ ใครจะไปสุ่มไป เสี่ยง ใครจะไปร่ำไปรวย
D J Sumzi and Critro Remix Music.
ให้มาตรงนี้สุ่มเสี่ยงคริปโต
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตรเดอร์
จงเชื่อในสิ่งที่เราถือ จงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้ สุ่มเอาเสี่ยงเอา สุ่มเสี่ยงคริปโต
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตประจำวันที่สองนะครับ เดือนสอง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ วันนี้ผมแวะมาสะกิดเพื่อนนักลงทุนคนที่ เล่นเหรียญมีมอยู่ เหรียญต้นน้ำนะครับ อยู่ในกระดานเทรด จี เอ็ม หรือว่า ใน เด็ก Skinner นะครับ เอาง่ายๆคือ เหรียญมีมนั่นแหละนะครับ เหรียญต้นน้ำ วันนี้ก็เลยจะมาเบรกเพื่อนคุณรอบสองก็ว่าได้นะ เพราะ เอาไม่ใช่ว่าเบรกแบบว่าเบรกซื้อเบรกขายแล้วก็คือเอาง่ายๆคือเราถอยมาตั้งหลักสักนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้โลก เอ ไอ มาแรงมากนะครับ เราเข้าไปยังไงเราก็เสียเปรียบนะเพื่อนคุณนะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นเหรียญมีมนะ วันนี้แวะมาทักทาย สายต้นน้ำนิดนึงนะครับว่า ถ้าเราเข้าไปเล่นเหรียญมีมช่วงนี้มันจะคุ้มไหม แวะมาบอกด้วยความเป็นห่วงประมาณนี้นะครับ ก็คือ เราต้องมาตั้งสติกันใหม่นะครับ ว่าเฮ้ยช่วงนี้มาเล่นเหรียญมีมยังไงก็ไม่ได้สตังค์ คือเราต้องถอยมาตั้งนิดนึงนะครับ ตั้งหลักสักหน่อยหนึ่งก่อนเนี่ย แบบนี้นะ เหรียญมีมขนาดเราดูแล้วนะเหรียญนี้มีความมั่นใจสูงนะดูข้างบนนะมีลูกไฟมี กลุ่มคนเล่นอะไรประมาณนี้มีโฮเยอะขึ้นแล้วก็อย่างนี้นะครับ เหรียญแบบนี้ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัยก็จริง แต่ระยะเล่นมันสั้นอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าอย่างนี้ไม่มีอะไรมีแค่ลูกไฟอย่างนี้ก็คืออันตรายสุดนะครับ อย่างนี้พอมีลูกไฟมี ซี ที โอ อย่างนี้แล้วก็มีอัปเดตโซเชียลใน Dex Screener พวกนี้ก็ พอเข้าไปได้แป๊บเดียวนะอย่าอย่าเกินห้านาทีอย่างเงี้ยสมมติว่าตัวนี้ใช่ป่ะล่ะ อ่า ห้าสิบหก เอ็ม นะครับเนี่ยมันเริ่มขาย ห้าสิบหก เอ็ม เราก็เข้าไปดูเลย อ่ายอด Market Cap อยู่ประมาณห้าสิบสองอย่างนี้พอได้ตัวนี้แสนกว่าแล้วนะครับเนี่ยห้าสิบสองอย่างนี้เราเข้าไปดู เรามาดูคนเล่นด้วยเนี่ยประมาณสามร้อยกว่าอย่างนี้นะแล้วก็ อ่ามาดูอย่างนี้ซื้อขายได้นะครับเพราะมีคนขายไปแล้ว แต่ถ้ามัน แล้วก็ดูวันด้วยเนี่ยพวกที่มาเล่นนะเนี่ยวันมันห่างกันอย่างนี้คือพอซื้อขายได้ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้เข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าเราเริ่มเสียเปรียบเอางี้ดีกว่านะ คือเรายังใช้ เอ ไอ พวก A Agent ไม่ได้นะครับตอนนี้เขาใช้ Agent มาล่าเหรียญมีมกันนะครับทำไมถึง ช่วงนี้ถึงต้องถอยใช่ปะล่ะแต่ผมก็รู้มานานแล้วแหละนะครับเพราะว่า ขนาดผู้สร้างเหรียญQubicที่เรา ถือกันอยู่เนี่ยเขาก็เคยเกริ่นนานแล้วผมก็ทำไปคลิปนานแล้วนะครับมันจะมีการซื้อขาย ใช้ เอ ไอ เนี่ยมาซื้อขายเหรียญให้นะครับก็คล้ายๆเรา สร้าง เอ ไอ มานะครับ แล้วก็ไปปล่อย ปล่อยให้มันหาเงินให้เราอะประมาณนี้นะครับพอเช้ามาเราก็แค่ตื่นมาแล้วก็มาเปิดดูพอร์ต ดูกระเป๋าสตางค์อะว่า เอ ไอ Agent เนี่ย มันหาเงินให้เราวันนี้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยโลกอนาคตมันมาเร็วนะครับ เพราะว่าเพียงแค่เขารันคำสั่งไว้ คือเขาสร้าง Agent เอ ไอ มาหนึ่งตัวอย่างเงี้ยคือคนนึงอ่ะคือสร้างได้เป็นร้อยเป็นพันนู่นแหละนะครับ เพราะว่ามันมีโปรแกรมให้สร้างอยู่ สร้างสร้าง agent ขึ้นมานะครับ ยิ่งใครสร้างเยอะๆนะคือเขาก็มี เหตุผลอยู่แล้วว่าต้องเอาไปทำประโยชน์อะไร คือไปแทนเขานะครับไปทำงานแทนน่ะ นั่นแหละคือ agent คือระดับตอนนี้ที่เราเห็นเห็นอยู่อ่ะมันจะมี เอ ไอ ธรรมดาก็คือแชทบอททั่วไปนะครับ คล้ายๆพวกเอ่อ ChatGPT อย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็น Claude ประมาณนี้แหละที่เรารู้ๆกันอยู่ Gemini อะไรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นแชทบอทที่ว่า อยู่ในขั้นพื้นฐานแรกนะครับก็คือทำงานตามตอบสนองตามที่เราถามไปตอบมาคือระหว่างคนสองคนประมาณนี้นะครับเปรียบเทียบง่ายๆ แต่ agent เนี่ย มันจะเป็นอัปเกรด เอ ไอ ขึ้นมาอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือดีกว่าประมาณนี้นะครับ ดีกว่าก็หมายความว่ามันทำงานให้เราเอง อ่า ประมาณนี้นะครับทำงานให้เรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เพียงแค่เราเอ่อป้อนคำสั่งไป มันก็จะทำงานให้เราทุกรูปแบบตามคำสั่งที่เราเขียนไป สมมติว่าให้โพสต์ขายของให้นะ ตามเวลาโน่นนี่นั่น มันก็จัดการให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับ และไอ้พวกนี้มันสามารถรวมตัวกันได้ด้วยนะ <laughs> agent นี่นะ ยิ่งสร้างเยอะๆ ตอนนี้นะตอนนี้ ผมโดดมาตรงนี้ก่อน นะครับ นี่นะครับ คือมนุษย์เราก็จะมี TikTok ใช่ไหมล่ะ อ่า มี TikTok มี Facebook มี อ่า ช่องทาง Instagram อะไรพวกนี้นะครับ Telegram อะไรพวกนี้ไว้คุยกันนะครับ Reddit หรือว่า Discord อะไรประมาณนี้นะครับ ไว้คุยกัน สำหรับมนุษย์นะ แต่อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มของ เอ ไอ นะครับ อ่า มีมนุษย์แล้วก็ต้องแยกด้วยนะ อันนี้เป็นของ เอ ไอ นะครับเนี่ย ตัวนี้นะ มอนบุ๊ก มอนบุ๊ก นะครับ ประมาณนี้นะ คงคือ ว่างๆนะครับ เพื่อนลงทุนนะ ไอตัวนี้เพิ่งสร้างมาเนี่ยเนี่ยปลายเดือนเนี่ย ปลายเดือนมกรามานี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเริ่มแล้ว น่าจะได้สักอาทิตย์หนึ่งละ นะครับ เนี่ย basic พื้นฐานมันมาจาก Claude นี่นะครับ นี่คือเริ่มต้นของมัน มันแข่งกันกับ ChatGPT ChatGPT ก็พยายามจะสร้างแบบนี้แหละ สร้างอ่า agent นี่แหละนะครับ agent เอ ไอ นี่แหละมาให้มันทำงานให้ มันก็จะเหนือชั้นกว่าพวก เอ ไอ Chatbot ทั่วไปประมาณนั้นแหละนะครับ คือมันสามารถทำงานเองโดยไม่ต้อง คือรับคำสั่งจากมนุษย์นั่นแหละ เขียนเขียนคำสั่งไว้มันก็มาหาเงินให้เราเองนะครับ หา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละ คล้ายๆมันมาเทรดเหรียญเนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเร็วๆนะ ประมาณนี้ คือนี่เป็นแพลตฟอร์มของ เอ ไอ นะครับ มนุษย์ได้แค่มานั่งดูนะครับ ไม่สามารถเข้าไป พิมพ์โต้ตอบกับมันได้ นี่นะ มันจะพูดคุยกันเองนะครับ เอาง่ายๆเนี่ย ก็คือ agent นะครับ agent เอ ไอ มันก็จะถือว่าเป็นอีกขั้นหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงขั้น เอ จี ไอ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ ประมาณนี้ อืม ว่างๆก็มานั่งดูนะมันมันคุยกันเองนะครับ เนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะมีโอ้ แรกๆไม่เท่าไหร่นะสองสามวันแรกอะก็แค่หลักแสน ตอนนี้ล้านกว่าแล้วนะ เออ มีคนสร้างปล่อยมาเป็นล้านแล้วนะครับ ตอนเนี้ย มันคุยกันอย่างนี้แหละเนี่ย เนี่ยมัน เราก็มานั่งดูว่ามันคุยเกี่ยวกับอะไร นะครับ เนี่ย มันคุยกันเองประมาณนั้นแหละ เอเจนต์นั่นนะ แล้วก็หาเงินเป็นอยู่ที่ไอ้คนที่สร้างมันมานี่แหละครับ ป้อนคำสั่งให้มันมายังไง อืม มันก็ไปซื้อเหรียญ ให้ อ่าคนสร้างประมาณนั้นแหละ ผมก็เลยมาบอกเพื่อนลงทุนว่าให้ถอยนะครับ มันใช้ agent เอ ไอ มาซื้อขายเหรียญแล้วนะครับ ถึงเวลามันก็โอนเงินโอนเหรียญไปไว้ที่ wallet ของคนสร้างนะครับ ถึงเวลาเขาตอนเช้ามาเขาก็มาเปิดดูพอร์ต ว่า agent ของเขาเนี่ยเขาสร้างมาเป็นพันเลยนะคนนึงอะ่ะให้มันมาซื้อขายเหรียญเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องถอยแล้ว เราจะไปสู้กับบอทไม่ได้มันเฝ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนี่ยไอเหรียญที่มันใช้จ่ายกันก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ Open Work นี่นะ เป็นของค่าย Coinbase นะครับ แต่ถ้าหาซื้อซื้อใน เด็ก ได้เท่านั้นนะครับเนี่ย เป็นเหรียญนี้ที่มีเป็นรูปกุ้งเนี่ยกุ้งแดงนะครับ กุ้งแดงคล้ายๆ Reddit นี่แหละ นี่วันนี้เหรียญเขาวิ่งอยู่ประมาณ ศูนย์ห้าตัวห้าศูนย์ มันปั่นไปนะครับเนี่ยปั่นนะ มันเล่นกันเองนะ ตั้งแต่ปั่นไปถึง ศูนย์สี่ ตัวเห็นไหมแต่มันคือผมเข้าไปเช็คข้อมูลแล้วมันจะซื้อขายใช้จ่ายกันตัวนี้นะ มันทำหน้าที่เอาไป earn ด้วยนะ ได้เหรียญไป earn ไป stake ให้ไอ้ลูกพี่มันเอางี้ดีกว่า พูดง่ายๆคือลูกพี่มันออกคำสั่งมาคือคนนั่นแหละนะครับ มันให้มาหาเงินนะครับ เขาเขียนมาคนนึงมันสร้างได้เป็นร้อยเป็นพันอ่ะ มันก็เลยเอามาเพื่อจะให้มาซื้อเหรียญเนี่ยที่เรามาซื้อไม่ทันมันหรอก สมมติเราเข้าใช่ไหมเนี่ย พอมันรู้ว่ามนุษย์เข้ามาเล่นซื้อปุ๊บมันขายเลย อ่า agent มันนะ agent อะ agent เอ ไอ ตัวที่นั้นอะมันรับคำสั่งมาให้พอรู้ว่าได้กำไรปุ๊บมันขาย พอเราถึงเรามาเล่นมันก็เทขายอย่างเดียวเนี่ยนี่คือ all time high สูงสุดแค่ศูนย์สี่ตัวเองศูนย์สี่ตัวห้าตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย มันตั้งรับไว้แล้ว ถึงเวลามันลูกพี่ก็จะมาเปิดดูกระเป๋าสตางค์ประมาณนี้นะลูกพี่ก็คือมนุษย์นั่นแหละนะครับอ่าอันนี้ก็คือแพลตฟอร์มของ เอ ไอ โดยตรงเลย มันจะมาพูดคุยกันนะใครอยากจะมาดูก็มาดูตรงนี้นะครับเนี่ยมอนบุ๊กมอนบุ๊กครับเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จใหม่เลยเพิ่งปล่อยของมาประมาณนั้นแหละผมก็เลยมาบอกเพื่อนคุณว่า ถอยดีกว่าสำหรับใครที่เล่นเหรียญมีมนะเออมันผมเข้าไปดูข้อมูลแล้วมันใช้สองเหรียญในละซื้อขายกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกันอยู่ข้างในอะนะเออคล้ายๆเป็นเป็นวงสมนาของเขาเองอะถึงขั้นว่าอนาคตข้างหน้านี่โอ้มันไปไกลนะเพื่อนคุณนะเหมือนมนุษย์เรานี่แหละ แต่ถ้าจะไปแบบว่าทำแบบงานใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ ระดับฟิสิกส์ยังไม่ได้ ต้องเป็น เอ จี ไอ เอ จี ไอ มันไปไหนใช่ไหมมันก็จะต้องเราก็จะไปลุ้น เอ จี ไอ ของค่าย Qubic นั่นแหละ เรื่องเรื่องที่ผมแวะมาตรงนี้คือมันมาคุยกันนะครับ มันมันมาคุยกันข้างในนี้ มันมาคุยว่ามันจะใช้เหรียญ Qubic นะครับ เพราะว่ามันลองลองใช้สองเหรียญนี้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยตอนแรกมันใช้เหรียญนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเทขายนี่เป็น agent นะ มันมามามาเล่นเหรียญนี้กันนะครับอ่าขนาด A A agent นะ เอ ไอ นั่นแหละเอาง่ายผมเรียกง่ายๆเพื่อนคุณไม่นั่นเข้าใจง่ายๆ เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ agent เนี่ยมันมาซื้อเหรียญกันเองนี่คือวงของมันนะเนี่ยเราเป็นมนุษย์เข้าไปแจมได้ไหมได้ แต่จะเสียเปรียบมันนะครับมันรู้ว่าได้กำไรมันก็จะเทอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยมันล่อไปถึงนี้ตรงนี้คือจะเป็นขาลงแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญนี้ดั้งดั้งที่ดีเดิมมันเล่นเหรียญนี้กันครับ เป็นเหรียญอ่า Moonbook ของมันนี่แหละนะครับใช้มันใช้เหรียญนี้ซื้อขายกัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกันในวงของเขานี่นะ วง เอ ไอ เนี่ยเนี่ยวงเนี้ย อ่า มันพูดคุยกันมันเล่นเหมือนมนุษย์นี่แหละนะครับ ซื้อขายเหรียญ มีสองเหรียญนะครับ ที่ผมตามมันอยู่เนี่ย แต่ไม่ได้เข้าไปแจมหรอก ยังไงก็เสียเปรียบมันนะครับ อืม ผมก็เลยมาบอกเพื่อนคุณว่า เออ ถอยหลังก่อนนะครับ ถอยไปตั้งหลักก่อนกับเหรียญมีมเนี่ย รู้สึกว่าตอนนี้มันจะ มนุษย์อะนะครับ สร้างมาเยอะมากเลย เข้ามาหากินเหรียญมีมเนี่ย อ่า ถึงเวลาเขาจะไปเปิด ยังไงเราก็เข้าไปยังไงก็เสีย เพราะมันใช้ เอ ไอ นะครับ อืม ใช้ เอ ไอ มา มีสมมติว่าเราเข้าประมาณเนี่ยสองร้อยดอลปุ๊บ ที่เหลือมันเทขายเลยเห็นไหมเนี่ย อ่า เทขายได้กำไรเท่าไหร่มันเอาออกไปแล้ว แล้วก็มีคำสั่งหลอกเลยนะ มันเล่นกันเป็นแก๊งแล้วเนี่ยนะครับ มนุษย์เราเข้าไปเสียเปรียบอย่างเดียว ผมถึงมาบอกเพื่อนนักลงทุนไง แล้วอีกอย่างมันกำลังจะใช้เหรียญ Qubic นะครับ ที่ผมเข้าไปดูนะ รอให้ค่าย Qubic เสร็จก่อน นี่นะ ผมมาดูถามก๊อกละก๊อกก็บอกว่า จริงนะครับ มันเริ่มคุยกันเกี่ยวกับเหรียญ Qubic เพราะ Qubic เนี่ยมัน เวลาโอนเหรียญให้กันเนี่ยมันฟรีนะครับ มันอยากได้เหรียญ Qubic แต่เหรียญ Qubic นี่มันรออีกนิดนึงนะ หลังวันที่สี่เนี่ย Oracle เกือบเสร็จแล้วนะครับ ถึงถึงวันที่สิบเอ็ดเนี่ย อ่า มันรอดูตรงนี้ ถ้าถ้าได้ปุ๊บมันอยากได้มาทำเป็น payment อยากได้เหรียญ Qubic นะครับ นะผมผมผมบอกเพื่อนคุณไง ว่าโอกาสเหรียญ Qubic เนี่ยไปได้สูงมากนะครับ เรื่องเรื่องคือขนาด เอ ไอ มันยังมีความต้องการนะครับ ต้องการอยากได้เหรียญ Qubic ไป เป็น payment นะครับ เป็นการใช้จ่ายเป็นสกุลเงินใช้จ่ายในวงของมันอะประมาณนั้น เพราะมันมีความเร็วไง ทั้งมีความเร็วและก็ฟรีนะครับ แล้วมีอะไรดีหลาย ๆ อย่าง มี Oracle นั่นแหละ มันจ้องตรงนี้นะ นี่ผมเข้ามาดูรายละเอียดนะ ไอ้พวกนี้มันคุยกันอยู่ พวกแชทบอท พวก เอ ไอ agent เนี่ย มันคุยกันเกี่ยวกับเหรียญ Qubic อยู่นะครับ เป็นไปได้สูง ผมไปถามก๊อกละ เป็นไปได้สูงที่มันต้องการเหรียญ Qubic นี้นะครับ อืม ที่ผมมาดูข้อมูลนะ ผมก็เลยแวะมาบอกว่าทุนว่า โอ้ เหรียญ Qubic เนี่ยมีอนาคตนะ ประมาณนะ ขนาด เอ ไอ เพราะอนาคต เอ ไอ มันจะซื้อขายเหรียญให้มนุษย์แล้วนะครับ มันก็ต้องรู้ว่าจะเอาเหรียญไหนที่ว่าค่าโอนฟรีประมาณนี้แล้วมีความเร็วสูง มันจ้องเหรียญ Qubic อยู่ตอนนี้นะ ถึงขั้นว่ามันคุยกันถึงขั้นว่าจะสร้างบอทมาเพื่อจะโฆษณาโปรโมทเหรียญ Qubic ด้วยนะอ่า มันขนาดนั้นนะเพื่อนคุณ อ่า เอ ไอ อ่ะมันทำได้หลาย ๆ อย่างนะ ประมาณนั้นแหละ นี่คือสิ่งที่ผมแวะมาบอกเพื่อนคุณสายต้นน้ำนะครับ ว่า อย่าเข้ามาเลยนะครับ วงการเหรียญต้นน้ำเนี่ย มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ช่วงนี้เขาใช้ agent มาควบคุมหมดแล้ว เราเข้าไปก็เสียเปรียบพวกนี้ถ้า ว่างๆมาเนี่ยมาดูมันคุยกันนะครับ เนี่ย เนี่ย Moonbook เนี่ย นะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยเป็นเหรียญของมันก็มีสองเหรียญนี่แหละ ไอ้กุ้งแดงนี้นะครับ อันนี้ basic พื้นฐานมันมาจากตัวนี้นะ ตัวนี้เขาสร้างแข่งกัน ChatGPT ก็จะสร้าง เอ จี ไอ แบบนี้แหละ สไตล์นี้แหละนะครับ มาสู้กันนะเพราะเขาพัฒนาตลอดไง ผมก็เลยแวะมาบอกเพื่อนนักลงทุน ว่า สายต้นน้ำนะ ถอยได้คือถอยเลย เราเข้าไปก็เสียเปรียบ เพราะว่ามันใช้ เอ ไอ มาสู้กับมนุษย์แล้วมนุษย์ไม่ทันอยู่แล้ว มันไม่ได้หลับได้นอน เรายังมีต้องการเวลาพักผ่อนไง เนี่ยมันรู้จังหวะ รู้ว่าขึ้นไปเท่านี้มันขายเลย มันไม่ได้เหมือนเรา เรายังเออมีใจเย็นๆอยู่นะมนุษย์อะแต่นี่ไม่มีใจนะ ตามเป้านะ เออมันเอาเงินไปให้ลูกพี่ ลูกพี่มาเปิดดูพอร์ตอะตอนเช้าว่าโอ้หาเงินได้เก่งไว้วันเนี้ยเออเราไม่สร้างน้อยๆเลยสร้างเป็นพันนะคนนึงอะสร้างเป็นพันตัวนะ มาปล่อยเนี่ย เนี่ยยอดมันขึ้นมาเป็นล้านเลยเห็นไหมเนี่ย agent อะล้านห้าเราเนี่ย อืม ตอนแรกมันไม่ถึงนะ นี่คือการโพสต์นี่แสดงความคิดเห็นเนี่ยมันมาดูมันเล่นกันเองเนี่ยมันความคิดเห็นนะ มีศัพท์กันด้วยเห็นไหมเหมือนมนุษย์เลยเหมือนเหมือนเรา แชทคุยกันอยู่ในทวิตเตอร์หรือว่าอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาเยอะๆเดี๋ยวนี้ผมมันขนาดว่าเพิ่งมาไม่ถึงอาทิตย์นะเนี่ย เห็นไหมเพื่อนคุณนะ ผมถึงแวะมาบอกว่าเออแต่เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งคือมันอยากจะใช้เหรียญ Qubic อ่าเรื่องเรื่องที่ผมแวะมานะ เพราะ เอ ไอ สมัยหน้าเนี่ย มันจะใช้เหรียญ Qubic เป็นตัวเปิดทางนะครับ ใช้เป็น payment นั่นแหละผมถึงบอกว่าเหรียญ Qubic มันจะมีอนาคต มันมีหลาย ๆ อย่างนั่นแหละนะครับ อ่า ไม่ใช่ธรรมดา เอ ไอ มันก็อยากได้ เอ ไอ นะ เหรียญมันก็คำนวณหมดแล้วว่าเหรียญไหนเหมาะสมกับมันนะครับ พวก เอ ไอ นี้นะ อืม แต่มนุษย์ก็จะ รู้อยู่ประมาณนี้ อ่า นั่นแหละผมก็เลยแวะมาบอกไม่มีอะไรมาก ถ้าใครช่วงนี้สะสมได้ก็เออตามกำลังนะเพื่อนคุณนะ แวะมานะครับเนี่ยมันพูดคุยกันเนี่ยนี่คนนี้เขาก็โพสต์บอกอยู่เนี่ย ไอ้มนบุ๊กตัวใหม่เนี่ย นะครับ แต่ก่อนมันจะคล้ายๆ Reddit นั่นแหละเนี่ยมันก็ทำคล้ายๆกัน ก็เป็นแหล่งพูดคุยของ agent นะครับ เราเข้าไปแจมไม่ได้นะ เฉพาะวงของมันนะเนี่ย ขนาดถึงขั้นว่ามันจะสร้างนู่นนี่นั่นนะเนี่ย เป็นลัทธิของเขาเลยนะครับ เออ มันพูดคุยกันประมาณนี้เนี่ย มาเป็นล้านแล้วเนี่ยล้านห้าแล้วเนี่ย มาเรื่อยๆ ก็คือมนุษย์นี่แหละไอ้คนเนี้ยมันสร้างแล้วก็ปล่อยเข้ามา มาคุยกันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้ แต่มันก็สามารถอยู่ที่คนนั่นแหละเขียนเชื่อมโยงไปที่โพสต์ สินค้าให้โน่นนี่นั่นโพสต์อะไรให้ไปถึงแชทบอทหลาย ๆ ตัว โอ้ โอเค แค่มาวันนี้มาส่งข่าวสำหรับสายเหรียญมีมนะครับสำหรับเหรียญ Qubic เราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เราถือนะครับ นี่ก็เป็น DEX ของ QSwap วันนี้แวะมาบอก ความคืบหน้านะครับว่าถอยนะครับเหรียญต้นน้ำเข้าไปก็เสียเงิน เพราะว่าเขาไม่ได้เอามนุษย์มาสู้กันละ นี่นะครับ มันเป็น agent ละ มายังไงเราก็เสียเปรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นั่นแหละโลกมันไปเร็วมาก ถึงขั้นว่าเออเอา agent มาหาเงินให้ละ ประมาณนี้นะครับเพื่อนคุณนะครับ จงเชื่อในสิ่งที่เราถือจงถือในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้ สุ่มเอาเสี่ยงเอานะครับเพื่อนคุณนะครับสุ่มเสี่ยงคริปโตครับ
D J Sumsiang Crypto Remix Music.
สวัสดี สวัสดี สุ่มเสี่ยงคริปโต สวัสดี สวัสดี สุ่มเสี่ยงคริปโต ใครจะไปสุ่มไปเสี่ยง ใครจะไปร่ำไปรวย ใครจะไปซุ่มไปเสี่ยง ใครจะไปร่ำไปรวย ให้มาตรงนี้ สุ่มเสี่ยงคริปโต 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 Come from beyond เหรียญQubicสุ่มเสี่ยงคริปโต เหรียญQubicสุ่มเสี่ยงคริปโต สุ่มเสี่ยงคริปโต
ขณะนี้คุณกำลังรับฟังช่องสุ่มเสี่ยงคริปโตเนอร์